นอนครับเรายังคงเกาะติดเรื่องราวของสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือครับรวมถึงภาคอีสานด้วยนะครับข่าวแรกครับขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆนะครับต้องบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพสกนิกรปวงชนชาวไทยครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงในอำเภอแม่สายที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2567 นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานค่ะ พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะคะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลโทนพดลปิ่นทอง รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ท่านได้พระราชทานนะคะ อุปกรณ์
ครับ
เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพร้อมอุปกรณ์จำนวน 100 ชุดค่ะ เพื่อนำไปช่วยเหลือในการฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนของราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรง ในพื้นที่อำเภอแม่สาย และอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยอย่างรุนแรงครับในพื้นที่อำเภอแม่สายและก็อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับมีพระราชทานพระราชกระแสทรงชื่นชมและพระราชทานกำลังใจให้แก่จิตอาสาทุกภาคส่วนที่ร่วมกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยได้อย่างทันท่วงทีและสามารถบรรเทาสถานการณ์ให้คลี่คลายลงได้ตามลำดับซึ่งปัจจุบันนี้ครับต้องบอกว่าปริมาณน้ำในจังหวัดเชียงรายเนี่ยเริ่มลดลงแล้วประชาชนกลับเข้าสู่พื้นที่เพื่อฟื้นฟูบ้านเรือนทำความสะอาดแต่ก็ยังคงเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเนื่องจากมีดินโคลนที่มากับน้ำจำนวนมากเนี่ยทับถมอยู่และก็ขาดแคลนเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำความสะอาดและฟื้นฟูบ้านเรือน
ค่ะ ใช่ค่ะ ในการนี้นะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ พระราชทานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง พร้อมอุปกรณ์จำนวน 100 ชุด ให้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับนำไปช่วยเหลือราษฎรที่ประสบอุทกภัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความสำคัญมากเลยนะคะที่จะช่วยในการทุ่นแรงในการทำความสะอาด
ครับ
และฟื้นฟูบ้านเรือนของราษฎร และที่สาธารณประโยชน์ก็ยังมีวัดนะคะถนนและก็สถานที่ราชการต่างๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ
ครับพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ครับตรวจเยี่ยมนะฮะพื้นที่ที่ประสบภัยแล้วก็ได้นำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพระราชทานจำนวน100เครื่องนะครับเข้าพื้นที่เพื่อปฏิบัติการภารกิจล้างโคลนตะกอนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตรอกซอกซอยรวมถึงเส้นทางสัญจรต่างๆตลอดจนบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องนะฮะซึ่งก็สร้างรอยยิ้มแล้วก็สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ต่อประสบนิกรปวงชนชาวไทยและเหล่าทหารทุกนายนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยนะคะว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ย เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยสำคัญเลยที่เราจะต้องฉีดดินโคลนที่มันอาจจะมีการแห้งกรังนะคะท่านก็ทรงได้พระราชทานจำนวน100ชุดเลยให้กับกองบัญชาการกองทัพไทยช่วยพี่น้องประชาชนล้างทำความสะอาดเพื่อจะได้กลับเข้าอยู่บ้านเรือน
ครับ
อย่างปกติค่ะ
ใช่ครับนี่ก็คือพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับก็ต้องรู้สึกหลายคนที่ติดตามข่าวอยู่ก็เรียกว่ามีความสุขกันนะฮะแล้วก็มีรอยยิ้ม